สวัสดีค่ะ พรวลัย channel วันนี้เช่นเคย เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำที่มัน มันมาหลังบ้านเราแล้ว เมื่อวานนี้ยังไปช่วยเขาอยู่ในหมู่บ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะ มันจะมาถึงเราตอนไหน ตัวนี้มันจะเป็นน้ำที่ล้นออกมาจากท่อ เพราะส่วนหน้าบ้านเรามันจะสูงอยู่นิดนึง แล้วก็ตัวท่อ น้ำมันมาในระดับท่อแล้ว มัน มันไม่ไหลแล้วอ่ะ เมื่อวาน เมื่อวานนี้เราขี่รถเข้าไปประมาณตรงที่มอเตอร์ไซค์อยู่ ตรงนั้นน้ำยังไม่มี แต่วันนี้มันมา มันมาถึงตรงเสา เกือบเสาไฟละ ท่อ นี่ท่อระบายหลังบ้าน ท่อเทศบาล เราก็เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเริ่มจะหนุนหนุน แต่มันก็ยังไหลแล้วก็เฝ้าระวังหลังบ้านเราก็จะประมาณนี้ ถ้ามันเข้าก็จะเป็นท่อ เข้าตามท่อตัวนี้แหละ กลัว แต่ก็ต้องดู ดูไปเรื่อยๆ ชั่วโมงต่อชั่วโมงมันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราจะหนีไปไหนก็ไม่ได้ของเยอะ